สวัสดีลูกค้า FC นะคะ ทุกๆท่านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมค่ะ วันนี้มาเจอกันนะคะที่อู่หรรษาอีกเช่นเคยค่ะ มีรถสวยๆนะคะ พร้อมใช้งานนะคะคันนี้รับกลับได้เลยไม่ต้องรออะไรอีกแล้วนะคะทำเสร็จใหม่เลยนะคะ ก็เป็นรุ่นที่ลูกค้านะคะ ตามหากันเยอะนะคะ ตัวนี้เป็นหัวเมก้าแคปค่ะ เครื่องติดรถคู่ตัวของคันนี้เป็นเครื่อง Jo7e นะคะ 210 แรงม้า 5 สูบ คอมมอนเรลเทอร์โบค่ะ รถคันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะลูกค้าทำเสร็จใหม่เลยนะคะ ถ้าท่านไหนได้ชมคลิปนี้แล้ว อยากจะรับคันนี้ไปไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถมาชมรถตัวจริงนะคะ จับจองรอรับกลับไปใช้งานกันได้เลยค่ะ คันนี้สวยจริงนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตรอบคันให้ได้ชมกันค่ะ เป็นคอนโซลดำด้วยนะคะ ภายในหัวเก๋งนะคะ ก็แต่งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณนี้เลย แต่งแบบจัดเต็มให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นราวไฟ2ชั้นนะคะ ลูกค้า ขากระจกแต่งจอจานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคาดหน้าก้านปัดน้ำฝนอย่างเงี้ยค่ะบังฝุ่นหน้านะคะ เราแต่งให้ลูกค้าพร้อมจบได้เลยนะคะคันนี้ สีตัวรถค่ะ เราทำขึ้นเป็นสีเขียวโทนเขียววิกเตอร์ค่ะ ลูกค้า เป็นเมกาหัวแคปติดเป็นฟิล์มประหลอดให้ค่ะคันนี้นะคะ รถตัวจริงสวยมากเลยนะคะ ลูกค้าถ้าชอบถูกใจในผลงานของอู่หรรษาก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ หรือจะแวะมาเยี่ยมชมรถตัวจริงกันได้นะคะสเปคกระบะคันนี้ค่ะ ความกว้างนะคะ ตามหัวเลย2เมตร12เซนค่ะ ความยาวนะคะ3เมตร60เซนค่ะ เสาความสูงอยู่ที่80เซนระแนง2ตัวค่ะ ฝาข้างสูงอยู่ที่50เซนนะคะ ลูกค้า สวยมากค่ะคันนี้เนาะ เดี๋ยวพาไปดูภายในหัวเก๋งคอนโซลกันบ้างค่ะ รถคันนี้เป็นคอนโซลสีดำค่ะ ไม่ค่อยมีมานะคะ คอนโซลดำค่ะลูกค้า คอนโซลดำก็จะเป็นโทนหัวท็อปๆของหัวเมกาแล้วค่ะลูกค้า คอนโซลดำสวยงามวิ่งวับแบบนี้เลยนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ลงแว็กลงอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เบาะเราทำเป็นเบาะแดงกลางขอบดำตะเข็บเหลืองให้นะคะ ตัวนี้ สวยมากนะคอนโซลดำคันนี้มีมาไม่บ่อยค่ะลูกค้า ถ้าใครอยากได้แบบ VIP แบบเป็นตัวหัวท็อปๆของหัวเมกาก็แนะนำเป็นคันนี้ให้นะคะ สวยมากค่ะลูกค้าตัวนี้เนาะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะรองเท้า VIP ก็แดงเหมือนกันนะคะ ลูกค้ายาวไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นมพวงมาลัยก็เป็นหนังแก้วน้ำเงินแก้วค่ะ ตะเข็บแดงคันโยกคันชักดำนะคะจัดเซตให้สีแดงเหมือนเบาะรถเลยค่ะตัวนี้ เดี๋ยวพาดูช่วงล่างกันบ้างนะคะช่วงล่างคันนี้นะคะ เป็นยาง825ขอบ16กระทะมีคิ้วนะคะคานหน้าเพลาท้ายของคันนี้ก็เป็น6น็อตพ่นแกนให้เป็นสีเหลืองนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพาดูช่วงล่างกันบ้าง ระบบลมระบบเบรกเป็นทิฟฟี่นะคะ การราวถังน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะ เราใส่เป็นสแตนเลสตัว U แบบนี้ให้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพาดูช่วงล่างกันบ้างนะคะตัวนี้ ช่วงล่างคันนี้เป็นคัสซีนอกค่ะ เก็บงานละเอียดยันช่วงล่างค่ะ ลูกค้าเงายันคัสซีเลย ตัวรถก็เงาคัสซีก็เงาวิ้งวับแบบนี้นะคะ ดูงานตัวจริงกันได้ ที่อู่หรรษานะคะ ทุกท่านเนาะ การเดินท่อค่ะ เราใส่เป็นเอสเลด4นิ้วนะคะ ออกตรงกลางระหว่างคัสซีนะคะ เป็นเอสเลดไทเทค่ะลูกค้า ตัวนี้เนาะ แหนบหลังนะคะ เสริมให้เพิ่มเติมแล้วนะคะ ก็รวมกันอยู่ที่ข้างละ7ตัวค่ะสำหรับแหนบหลังนะคะแหนบหน้าก็จะอยู่ที่ข้างละ4ตัวนะคะ ตัวนี้ของเหลวช่วงล่างน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายถ่ายให้เติมให้ใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยเลยนะคะคันนี้ลูกค้าเดี๋ยวพาดูข้างๆเต็มคันกันค่ะ สีเขียวโทนเขียวอมฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะเล่นลายชมพู เขียวขาวเหลืองนิดนึงค่ะ ลูกค้าดำนิดนึงฟ้านิดนึงจากตัวนี้เนาะ <coughs> เดี๋ยวพาดูรอบๆคันยาวๆกันไปเลยนะคะ ตัวนี้ ทรงฝาท้ายก็เป็นแบบนี้นะคะบังฝุ่นหลังเต็มผืนนะคะ เป็นทรงเพชรนะคะ เป็นลายเพชรเนาะการ์ตูนข้างหลังเป็นสไปเดอร์แมนสายฟ้าค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เพิ่งทำเสร็จเลยนะคะ ถ้าท่านไหนอยากรับรุ่นนี้อยู่ก็มาดูคันนี้ได้ทำเสร็จใหม่เรามาอัปเดตให้ได้ชมกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเลสนะคะ ตัวนี้ติดกระดาษนะคะ เดี๋ยวแกะออกให้นะคะ ลูกค้าถังน้ำมันเป็นความจุอยู่ที่100ลิตรค่ะรถคันนี้ ยังว่างนะคะทำเสร็จใหม่ยังโสดด้วยนะคะ ไม่ต้องรออะไรแล้วค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ รอเจ้าของมารับน้องคันนี้กลับไปดูแลอย่างเดียวนะคะ เป็นเมก้าแคป Jo7e คัสซีนอกนะคะ215 สูบ Common Rail Turbo ค่ะ พร้อมใช้งานพร้อมจบนะคะ มาคุยกันได้นะคะ ที่อู่หรรษาของเราค่ะ ก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมรถจากทางอู่ของเรากันได้นะคะ ถ้าชอบชื่นชอบในผลงานของอู่หรรษาก็จับจองรับกลับไปไว้ใช้งานกันได้ค่ะ ลูกค้า วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ